ระวังนะครับสำหรับท่านใดนะที่ดูรถตามสื่อโซเชียลนะครับ ราคาถูกมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่มหกรรมเดอะมอลล์เขาลดกระหน่ำนะครับ หรือลดกระหน่ำ summer sale นะไม่ใช่ครับนะรถมือสองถูกและแพงมีเหตุผลในตัวของมันนะครับ อย่างคลิปนี้นะครับที่ผมไปดูมารถนะครับมีชนหน้าซ้ายมานี่เห็นเป็นอาร์คไหมครับลอนซับแรงกระแทกเห็นไหมรูทุกอย่างนะครับลอนซับแรงกระแทกนะครับ แล้วเราไปดูอีกอันหนึ่งครับ เห็นไหมไม่มีลอน ไม่มีเม็ดอาร์คไม่มีตัวซับแรงกระแทกเห็นไหมครับ คือง่ายๆครับว่ารถเนี่ยโดนมาเต็มหน้าซ้ายเลยนะครับ อีกคันหนึ่งชนสะโพกขวามานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสนิมจะขึ้นสนิมขึ้นเพราะอะไรคือเป็นการชนและซ่อมนะครับรถคันที่ผมไปดูนะครับมันชนสะโพกขวามา รถที่ชนมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามีข้อเสียตรงไหนรู้ไหมครับคือศูนย์มันจะไม่ตรงครับ สมมติว่ารถศูนย์มันมาแบบนี้ใช่ไหมครับโช้คเบ้าโช้คของอันเป็นแบบนี้ คราวนี้อันนึงโดนชนมา ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ 3 มิลหรือ 4 มิล แต่ทำไมครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราใช้ความเร็วครับปื๊ดมันจะทำให้ศูนย์เนี่ยไม่ตรงครับ ศูนย์ถ่วงไม่ได้ ชนโดนหน้านะครับมาประมาณคืบนึงนะกับเบ้าโช้คเนี่ยประมาณครึ่งคืบนะ ผมยอมให้ชนหน้าดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่จบกันไปนะฮะพอจะได้ความรู้กันบ้างไหมครับ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆคุณครับ